เอาจริงๆผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าบล็อกไร้สายราคานี้มันจะยิงน็อตล้อผมได้นะครับผมตั้งใจจะทำรถคันนี้ให้เป็นรถบ้านนะครับก็ต้องซ่อมกันอีกหลายอย่างเลยล่าสุดก็เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ทำเบรกไปนะครับด้วยความที่รถมันเก่ามากนะครับน็อตแต่ละตัวเนี่ยแทบไม่ขยับเลยนะครับเดี๋ยวจะลองเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับบล็อกไร้สายของ Osuka นะครับตัวนี้โฉมใหม่ใช้ไร้กว่าเดิมนะครับในราคาแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้จะใช้กับลูกบล็อกขนาด สี่ หุ่นนะครับแรงบิดตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันนะครับขนาดจับกระชับมือนะครับหัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมสามารถที่จะซอกซอนเข้าไปทำงานในที่แคบได้นะครับในชุดเขาจะมีหัวเปลี่ยนจับดอกสว่านมาให้ด้วยนะครับอืมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผมว่ามันมีแบบนี้ตรงนี้จะเป็นแถบเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการปรับระดับความเร็วหนึ่งและสองนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นโหมดหยุดการทำงานเวลาที่เราคลายน็อตได้สำเร็จนะครับผมถ้าเราจะปรับเป็นโหมดนี้เราจะต้องเลื่อนด้านบนให้เป็นการคลายน็อตก่อนนะครับผมแล้วก็มากดตรงลูกศรตรงนี้นะครับให้ไฟตรงสีเขียวตรงนี้ติดนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดหยุดการทำงานเมื่อเราคลายน็อตได้สำเร็จนะครับส่วนการปรับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับก็ดันรอบกลับมาให้เป็นการหมุนเข้านะครับถึงจะปรับได้จากที่ได้ทดลองการใช้งานทั้งขันเข้าและขันออกแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับระบายความร้อนได้ดีใช้งานต่อเนื่องได้นานกับแบตเตอรี่สองก้อนที่เขาให้มาสับเปลี่ยนกันใช้ได้สบายๆครับ ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันหยุดการขันเมื่อเราขันน็อตได้สำเร็จนะครับผมเพื่อป้องกันน็อตกระเด็นเวลาที่เราทำงานที่สูงหรือว่าเวลาที่เราขันน็อตคลายแล้วมันจะกระเด็นไปโดนกระจกหรือว่ารถคันอื่นๆนะครับผมก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมให้สังเกตที่นิ้วผมดีๆนะครับผมจะกดไว้ตลอดจะไม่ปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวจะคลายน็อตตัวนี้นะครับอันนี้คือยังไม่ได้เปิดโหมด stop นะครับดูนะครับผม เนี่ยเวลาที่เรากดมันก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับผมถ้าน็อตมันหลุดจากตัวบล็อกเมื่อไหร่มันจะมีโอกาสกระเด็นไปโดนกระจกหรือว่าอย่างอื่นได้นะครับผมดูที่นิ้วผมอีกรอบนะครับผมจะกด ไม่ปล่อยเลยนะครับ นี่นะครับผม แต่ว่าเครื่องหยุดการทำงานนะครับก็เป็นระบบที่ป้องกัน น็อตกระเด็นนะครับก็ออกได้สบายๆเลยนะครับผมแล้วที่ผมชอบก็คือตัวนี้มันมี option เสริมนะครับมันสามารถที่จะแปลงเป็นไขควงหรือว่าเป็นสว่านเจาะได้นะครับด้วยหัวอะแดปเตอร์สองตัวนี้นะครับผมเครื่องมือเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมมี option เสริมราคาไม่แพงประกันยาวแล้วก็ใช้ได้ทั้งงานหนักงานเบานะครับส่วนตัวนี้ของ Osuka นะครับในเรื่องของความทนทานการใช้งานนานๆเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับหรือว่าใครอยากให้ผมรีวิวเครื่องมือตัวไหนของ Osuka ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมบ๊ายบายครับ